สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีจ้าอุ่นอวยพลอยกับเจกับมาพบพ้อกันอีกแล้วค่ะ เสียงแจ้วๆเหมือนเดิมพลอยคนเดิมเพิ่มเติมคือมีกำลังใจมากขึ้นในการทำคลิปนะคะ หลายๆคนนะคะคอมเมนต์มาหาพลอยแล้วก็ได้ส่งกำลังใจมาหาพลอยเยอะแยะมากมายเลยค่ะว่าน้องพลอยทำ YouTube ต่อไปนะ พี่ชอบในไลฟ์สไตล์ของเรา แล้วก็ชอบในความเป็นเราแล้วก็ตัวตนของพลอยพลอยก็ต้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ทุกคนค่ะที่มักในความเป็นพลอยเนาะค่ะเนาะทุกกำลังใจทำให้พลอยรู้สึกว่าพลอยมีกำลังใจมากขึ้นเลยค่ะในการทำวิดีโอทำ YouTube นะคะ จริงๆเนี่ยมันก็แค่ช่วงหนึ่งค่ะของชีวิตที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราท้อในบางอย่าง หรือว่าเรารู้สึกว่าดิ่งบางอย่าง แต่ว่าในการทำคลิปทำ YouTube ของพลอยเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่พลอยรักมากๆในการทำนะคะพลอยก็รู้สึกว่าจริง ๆ แล้วคนเรามันก็มีบางช่วงเวลาที่มันทำให้เราดิ่ง แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะมื้อนี้ก็กลับมาสู่ทายให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศคือเก่าแล้วจ้าพอมานั่งทบทวนอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยเราก็รู้ค่ะว่าชีวิตของเราเนี่ยจริง ๆ ความฝันของเรามันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตหรอกนะคะ แต่มันคงเป็นเป้าหมายอะไรบางอย่างเหมือนเราจะมีทิศเอาไว้หน่อยว่าเราต้องไปทางทิศตะวันออกนะ ส่วนทางเนี่ยเราค่อยมาคิดกันว่าเราจะเดินไปทางไหน จะวิ่งหรือจะเดินก็เอายังไงกับชีวิตก็ค่อยไปคิดกันอีกทีเนาะทุกคนค่ะ จริง ๆ ชีวิตมันก็มีแค่นี้แหละค่ะ บางช่วงเวลาเนี่ยมันก็มีช่วงที่ดิ่ง บางช่วงเวลามันก็มีช่วงที่ทุกข์และสุขก็ปะปนกันไปนั่นธรรมดาของชีวิตนานาจิตตังเนาะค่ะทุกคนค่ะ ถ้าเข้าใจกับชีวิตก็ทุกอย่างก็น่าจะง่ายขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็ได้มาทบทวนกับชีวิตอะไรหลาย ๆ อย่าง ก็รู้สึกว่าเราควรที่จะไปต่อดีกว่านะคะ เพราะว่าก็มีหลาย ๆ คนเลยค่ะ ที่เขาชอบในแบบที่พลอยเป็น แล้วก็พอรู้สึกว่าการทำคลิปของพลอยมันไม่ได้รู้สึกว่ามันไร้ค่าแล้วก็ไร้ประโยชน์นะคะ เหมือนวันนี้ที่พลอยมาพูดนะคะพลอยกับมีคอนเทนต์ใหม่ทุกคนได้ชมกันก็สิเป็นประมาณนี้แหละค่ะ กลับเข้าสู่โหมดของเราคืนนะคะ วันนี้ตั้งแต่บ้านจนฮอดนี่กับพันได้เข้าเรื่องอยู่พี่น้องคะกะมาที่โหมดของเราดีกว่า วันนี้พลอยรับคุณตานะคะ ที่คุณเจเขาชอบคุยกับคุณตาเป็นน้องสายยายพลอยนะคะ มากินข้าวค่ะทุกคนค่ะ คุณตาพลอยเพิ่นเป็นผู้รับเหมาค่ะ ตอนนี้เพิ่นรับเหมารีโนเวทรีสอร์ทอยู่ข้างๆนะคะบัดนี้พลอยก็เลยได้พาเรามากินข้าวคุณเจก็อยากมาหาเพิ่นน้ำแหละพี่น้องค่ะก็เลยได้มาพี่น้องได้มากินข้าวน้ำกัน กลับบ้านมาทุกคนค่ะได้ข้าวต้มมัดมาเนาะพี่น้องค่ะได้อีหยังอีกนะคะ มีคนเข้ามาขายอยู่ในร้านอาหารเลยค่ะพลอยก็เลย support นะคะ พี่น้องจ๋าก่อนสิถึงบ้านพลอยกับคุณเจแวะบิ๊กซีค่ะมื้อนี้เฮาได้หยังมามึงกันจ้าพี่น้องค่ะซื้อของมาให้แม่ยายอีกแล้วจ้าวันนี้ได้ขนมนะคะของฟันโอ แล้วก็มีโอวัลตินค่ะ เพราะว่าคุณทวดชอบกินนะคะ แล้วก็มีไข่พี่น้องค่ะ อันนั้นน่ะพี่น้องผักชะอมมี plan ที่จะทำกับข้าวกินวันนี้นะคะ ชะอมนี่ก็ซื้อมาจากร้านอาหาร เพราะว่ามีคุณยายแก่ๆเข้ามาขายพี่น้องค่ะก็เลยช่วยเราค่ะ support แล้วพี่น้องค่ะโอวัลตินแล้วก็มีไก่ค่ะ ไก่โคราชซื้อมาจากบิ๊กซีค่ะ ทุกคนไก่เป็นโตว่าสิเอามาเฮ็ดหยังก็ คอยดูนะคะ ทุกคนวันนี้เราจะได้กินอะไรนะจ๊ะ <laughs> กับ best plan no plan ค่ะเหมือนเดิมเนาะพี่น้องค่ะมื้อนี้อากาศเป็นกุ้มๆค่ะ ทุกคนเหมือนฝนสิตกเลย บุรีรัมย์ฝนตก 3-4 วันเว้าบ่ทันขาดคำพี่น้อง ฝนมาแล้วจ้า <laughs> คุณเจว่าฉันว่าฉันจะขึ้นบ้านหรือบ่ขึ้นดี แต่ว่าอากาศมันดีพี่น้องค่ะ คุณเจก็เลยโอเคนั่งต่อพี่น้อง เพราะว่าฝนมันมาแบบรินๆเนาะก็ไม่ได้แรงอะไรมากก็โอเคนั่งต่อไปนะคะ แต่ว่าก็ตื่นฝนอยู่พี่น้องคะมึงเป็นหยัง <laughs> เก็บข้าวเก็บของนะคะ อากาศที่บุรีรัมย์ดีมากเลยค่ะ ฝนตก 3-4 วันก็บ่ต้องเปิดแอร์เลยพี่น้อง เปิดแต่พัดลมก็เย็นแล้วค่ะ เห็นบ่พี่น้องฟ้ามันกุ่มมาแล้วค่ะ วันนี้ก็ตกมาก็ดีเหมือนกันนะคะ จะได้ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้เนาะพี่น้องค่ะประหยัดไปเนาะจ้านี่ทายมาให้พี่น้องเบิ่งนะคะ เดี๋ยวพอสิพาทุกคน move ไปหน้าบ้านค่ะ หน้าบ้านเป็นยังไงเอ่ยเนาะทุกคนค่ะ แต่คุณเจก็บ่ทันได้ขึ้นบ้านนะคะแล้วก็นั่งต่อเพราะว่าอากาศมันดีค่ะ มาหน้าบ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในบ้านนะ อันนี้พลอยตื่นเช้ามาก็เฮ็ดความสะอาดให้เรียบร้อยทุกอย่างนะคะ แล้วก็มาถ่ายคอนเทนต์ถ่ายวิดีโอให้ทุกคนป้าๆน้าๆได้ชมกันเนาะพี่น้องค่ะ เห็นบ่ฝนตกคักพี่น้องค่ะอู้ตกมาแห้งๆเลยเด้อสิบ่ได้ต้องเปลืองน้ำรดน้ำต้นไม้นะคะ ดีไหมคะทุกคนหญ้าก็เริ่มติดแล้วค่ะ เริ่มปรับสภาพได้แล้วเนาะ เพราะว่าตอนนี้พลอยก็ใส่ปุ๋ยบำรุงหญ้าไปด้วยค่ะ แต่ว่าใส่เยอะไม่ได้นะคะ ทางร้านเขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะเค็มเกินไปแล้วทำให้หญ้าเราเนี่ยตายเนาะพี่น้องค่ะ แล้วหน้าดินก็ไม่โอเคด้วยนะจ๊ะให้บรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่งกันสักพักได้ยินเสียงหัวหน้าแล้วว่าเธอมาพี่มาพี่มาซอยสันแน่ <laughs> พี่น้องค่ะแล้วอยู่บ่ได้จ้าฝนมาแรงมากบัดนี้เพิ่นก็เลยคลุมผ้าคลุมหยังเพิ่นว่าเธอไม่ต้องลงมาหรอกเพิ่นว่าเดี๋ยวฉันทำเองเพิ่นก็โอเคนะคะนั่งไปนั่งมาล่ะพี่น้องเอ้ยฝนมาแฮงโพดนะคะนั่งบ่ได้ก็เลยสิได้ขึ้นบ้านจ้าแต่ว่าเราก็พยายามที่จะคลุมผ้าคลุมหยังให้มันเรียบร้อยเนาะไอ้ผ้านี้ก็คือคลุมดีมากเลยค่ะ ทุกคนไม่มีปัญหานะคะพลอยกำลังสิเฮ็ดครัวไทยออกไปฝั่งซ้ายมือนะทุกคนนั่นแหละจ้ะพี่น้องโบกไม้โบกมือนะคะ <laughs> แล้วว่าเดี๋ยวฉันจะเข้าบ้านแล้วเด้อฉันสิแล่นไปนะคะกังห่มกับบ่มีพี่น้องบ่ได้เอามาไว้หลังบ้านแต่สิเอามาไว้อยู่จ้ะเพราะว่าช่วงนี้มันช่วงหน้าฝนพี่น้องนั่นแหละเราก็เลยว่าเพิ่นก็ว่าแล่นหาฝนมาเลยจ้ะพี่น้องจ๋าเพิ่นก็เลยว่าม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 าโลดระวังมื่นเด้อข่อยก็บ่ได้วางซั่นนะพี่น้องจ๋าไปเลยพี่น้องบัดนี้เราก็แล่นไปเลยจ้ะห่มก็บ่ได้เอามานะคะรองเท้าก็บ่ใส่นั่นแหละจ้ะเป็นไปเนาะค่ะเนาะเนี่ยอันนี้ก็มาข้างบ้านนะคะถ่ายให้ทุกคนได้ชมกันโอ้บรรยากาศดีค่ะแต่ว่าช่วงนี้ก็ต้องระวังหน่อยนะคะพลอยจำได้เลยว่าช่วงหน้าฝนคุณเจปีที่แล้วนะคะเป็นไข้เลือดออกค่ะเพราะว่าเนื่องจากบ้านเราอยู่ในป่าเนาะแล้วก็ยุงเยอะค่ะทุกคนค่ะก็ต้องระวังนะคะปีที่แล้วคุณเจเป็นช่วงนี้เองค่ะช่วงหน้าฝนค่ะเป็นไข้เลือดออกแต่ดีหน่อยนะคะไปหาหมอทันก็เลยไม่ได้เป็นอะไรจ้า <laughs> พลอยกับคุณเจมีความคิดค่ะตอนนั้นเนี่ยที่พลอยอยู่บ้านยายกับคุณเจเนี่ยพลอยซื้อมุ้งมากางนะคะทุกคนเพราะว่าพลอยก็กลัวยุงเนาะพลอยก็เลยซื้อมุ้งมากางนอนไปนอนมาติดมุ้งค่ะทุกคนมีใครเคยเป็นเหมือนพลอยไหมพอเรานอนกลางมุ้งเนี่ยเราก็จะติดนิสัยการกางมุ้งค่ะนั่นแหละจ้ะก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่เราชอบนอนกลางมุ้งแต่ก็ดีนะคะไม่มียุงเลยเนาะแล้วมาบ้านใหม่ก็ว่าสิไปหาซื้อมุ้งมากางอยู่พี่น้องค่ะนอนแบบลูกทุ่งลูกทุ่งไปเลยจ้ะ บรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะทุกคน ผมพลอยกะกระเซอะกระเซิงคือผีบ้าผีบอนะคะ เพราะว่ามัวแต่เฮ็ดงานบ้านหลายพี่น้องจ๋า นั่นแหละค่ะ คุณเจก็โอ้ยอารมณ์ดีนะคะ เพราะว่าบรรยากาศดีคัก ก็เลยไม่เข้าไปในบ้านนะคะ นั่งหน้าบ้านดีกว่า ดูฝนตกเนาะ บรรยากาศดีสุดๆ ไปเลย ช่วงนี้ก็จะประหยัดแอร์หน่อยนะคะ เพราะว่าบรรยากาศดีมาก แอร์ก็ไม่เปิดนะคะ แล้วก็ไม่ร้อนด้วยค่ะที่บ้านพลอยนะคะ เวลาที่เราแบบอากาศแบบมีแดดออกนิดนึง เราก็ไปนั่งหลังบ้านแล้วก็ไปเปิดพัดลม ป๊าด ถ่ายมาให้ทุกคนได้ชมกันบรรยากาศนะคะ ดีๆ พี่น้อง บ่ต้องหดน้ำต้นไม้เลย ดีอีหลีค่ะ ต้นไม้ก็สวยนะคะทุกคน พลอยก็เลยมาล้างบ้านเนาะค่ะ ทำความสะอาดบ้าน ล้างตรงที่ตุ่มใส่น้ำนะคะทุกคนค่ะ ล้างกวาดถูตรงที่มันเป็นตะไคร่ก็ขัดออกเนาะทุกคนค่ะ เวลาพลอยฝนตกนี่พลอยมักขัดบ้านเด้ทุกคน เห็นบ่ มันก็ได้ล้างปูนล้างซีเมนต์ออกเนาะค่ะ แมงเม่าก็เริ่มมาแล้วเด้ค่ะ อุ้ย น้ำเนาะทุกคน เป็นตาอันนี้เนาะจ้ะ นี่ฝั่งนี้ก็หญ้าก็บ่ทันเกิดดอกพี่น้อง หญ้าเกิดเป็นหย่อมๆ จ้ะ ตกจนฮอดค่ำมับพี่น้อง โอ้ย ตกคักตกแน่พี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ มื้อนี้ก็สิเฮ็ดหยังกินข้าวดีพี่น้อง ก็สิทอดไข่ใส่ชะอมนะคะ แล้วก็มีพริกกะปิค่ะ แล้วก็มีปลาทูทอดเนาะ ก็จะเป็นประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มีญาติมากินข้าวที่บ้านคือเก่าจ้า คุณเจก็ได้กินข้าวนะคะ วันนี้มีตำแตง แล้วก็นี่แหละค่ะ วิดีโอที่พลอยถ่ายให้ดูวันนั้นเนาะ หนึ่งวันกับพลอยก็สิเป็นประมาณนี้เด้อแม่เด้อ ผู้ใดมักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยในการทำคลิปยาวๆ ให้ทุกคนได้ชมกันแน่เด้อแม่เด้อ สำหรับ EP นี้ลากันไปก่อน เจอกันใหม่ พ้อกันใหม่ EP หน้าเด้อแม่เด้อ สวัสดีจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า